ยุ้ยญาติเยอะ โพสต์ฟาดกรณีดราม่าคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่มีหีนะคะ โดยมีเนื้อหาร้องถึงอวัยวะเพศแบบตรงๆ ปอณัฐวุฒิโพสต์ติงว่าหยาบโลนห่วงเด็กเอามาร้องกัน ยุ้ยก็โพสต์สวนไปเลยว่ากลัวลูกหลานฟังไม่ได้ นี่เปิดให้ลูกฟังเลยค่ะ กลัว แล้วก็อธิบายสอนลูกไปด้วย ไม่มองโลกจริงๆ ระวังลูกไม่มีภูมิ เจอเพลงแค่นี้ปสดประสาทแดก เป็นไง คนจนมีสิทธิ์ไหมคะปริญญาไม่มี
ไอ้ปอนี่เป็นไผวะ
อ๋อณัฐวุฒิอีกอะฮะ
ปอลืมเป็นดาราที่เปิ้นบอกค่าจ้างกันแล้วกันค่าโลกสวย
โลกสวย
เรื่องนี้มันมีมาตั้งแต่ไทย แม่นก่อ
แม่
เอาไอ้ที่เช่น ไอ้เป็นนายไอ้เก็บนกไอ้ซอ
อันอู้ถึงภาคเหนือเฮา
อ๋ออู้ถึงภาคเหนือเฮามา
กำเมืองเฮาเนี่ยซอเนี่ยเฮามีดั้งเดิมแล้วเฮามีเก็บนก มีนายอายภาคกลางนี่มันมีลำชอยมีลำตัด
ลำตัด
โอ้ชอยนี่มันสองแง่สองแง่ม
ตั้ง โอ้
ถ่องแก้ถ่องแก่เลยก็มี
ยิ่งกว่ายิ่งกว่า ยิ่งกว่าเพราะไอ้ไปอยู่มาแทบจะว่าหมดแล้ว
ถ้ามโนราเนาะผมมาเคยได้ฟังมาได้เคยเสพ
เออมันมโนราตังพุ้นไอ้ฟังบอกให้ออกฟังหูเรื่องเออแต่
อะไรอย่างทางใต้ มาเฮาฟังบ่ออกเนาะแต่เฮาก็บอกว่ามีหรือบ่มี
มันตึงมีมันตึงมี
อีสานมันก็มี
ของเอเพราะว่ามันเล่นในพื้นที่ปิดแล้วเปิ้นเอาคนในงานท่านม่วนขี้จะม่วนม่วนทำหู
แม่น
ถ้ามันบอกว่า ท่านว่าเรื่องกล้วยเรื่องปีมันมีแต่ไทยมันหมันแน่นน่ะ ไอ้มูโลกสวยเนี่ย คอสู่เขาบอกพีชศีลเด้อหนึ่ง ที่สู่เขาอย่าพีชนะข้อสี่มุสา ข้อสามกาเม
อ่า
แต่ไปการไปงานคิงบัตแลหูแลตาพ่อผัวเปิ้นพ่อเมียเปิ้นนี่
อืม
นะขอเตอร์ แล้วมาว่าเอ๊ะห้ามมาได้เอาแค่ละครมาเดียว
อ่า
แค่ละอ่อนจุบมือกันก็มันยิ่งกว่า แม่นก็อ๋อ
อ่า
ขนาดดาราหนังเอ็กหนังโป๊เป็นแผ่นซิ่งเขายังฮือกระตั๋วเปิ้นมาออกรายการได้เลย
อืม
มันบ่มีแล้วยังไงอ่ะถ้าขอร้องอย่าไปโลกสวยนัก
มันก็อยู่ในความเป็นจริงนั่นน่ะ
อืม อืม
คือมันมีเยอะมากเลยอ่ะในเพจหมู่เฮาก็จ้างเด้อเพจหมู่จ้างจ้อยจ้างซอศิลปินนักร้องอ่ะ
ธรรมดาธรรมดา
แล้วก็เฮาเอามาลงในเพจที่พอแบบเนี้ย อันนั้นมาโพสต์อย่างอันอย่างอี้อ่ะ คือว่าจะบอกว่าที่เปิ้นเล่นเนี่ยเปิ้นเล่นในคนหน้าเวทีพอ
มันม่วนตอนนั้นมันเนี่ยใดก็ได้ที่ให้คนมีความสุขได้
อ่า แม่ อย่างเฮาเนี่ยเป็นซอเนี่ยเฮาก็ซอคือคนหน้าเวทีพอ มีซอไห้พ่องซอโอยซอฮะซอหีซอกวยซอ หลายๆอย่างแล้วแต่หน้าเวทีเปิ้นจะชอบ
มัน มัน
แต่เฮาเอามาลงเพจคือพอแล้วโอ้ยลามกโอ้ยหยาบโลนโอ้ยบ่สร้างสรรค์
อืม แม่น
คือกลุ่มเป้าหมายน่ะคือคนหน้าเวทีเปิ้นม่วนแต่คุณมาไหลพออย่างเอี้ยอันไหนม่วนก็พออันไหนบ่ม่วนก็ปัดขว้าง เออ
แล้วก็อันไอ้ที่ว่าม่วนบ่ม่วนอ่ะคิงบ่เคยไปโกงเงินไผมา
อืม
คิงบ่เคยไปอู้ปดมดเทศไผมา อ๋อ คิงบ่ต้องอาย สู่เขาบ่ต้องอายแก่คนอื่น เพื่ออายแก่ตั๋วเก่า
อืม
เปิ้นถึงบอกว่าคนฟังกำธรรมกิ๋นต๋ำพริกดำแต่ขาบ คนฟังกำบาปได้กุยลาบขมๆ คนบ่กิ๋นเหล้าบ่เข้าสังคม บ่หุมหีหุมนมเป๋นคนบ่เต็มร้อย อันนี้อยู่ในกำซอของป้อครูศรีทวน
อา อา
สมัยใหม่สมัยเก่า ตุ๊เจ้ากับขี้เหล้า
อา
อ๋อ แม่นก่อ
ใจ๊ได้ตะฮอดบ่าเดี่ยวนี้
ใจ๊ได้ตะฮอดบ่าเดี่ยว เพราะฉะนั้นกะมันมีอันนั้นนะ
อา
มันเป๋นบ่อเกิดของสัตว์โลกมนุษย์ เกิดตึงคนตุ๊กข์ เกิดตึงเศรษฐี ใผจะว่าลามกจกกะปรกบ่ดี บุพการีก็คือหีนั้นเล่า มีคุณล้ำเลิศเป๋นบ่อเกิดคนหลาย
อา
ตึงญิงตึงจาย ตึงนายตึงเจ้า คุณตาคุณยาย ญิงจายแก่เฒ่า แป๋งลูกหลานตานเต้า ออกมา มนุษย์สัตว์นะคนเกิดบนแผ่นดินโลก ใผบ่ได้เกิดจากบ่าหินบ่าผา ครูบาอาจ๋ารย์หรือคนธรรมดา ล้วนแต่บุญออกมาจากหว่างขาตุ้มมุม แม่นก่อ
อา
แม่นก่อ
อืม
โอ้โห อู้ละขึ้นเนี่ย
ตึงบอกว่าคิง ตึงบอกว่าฮา
เออ
ตึงบอกว่าคนตุ๊กข์ ตึงบอกว่าเศรษฐีล้วนเกิดออกจากหีกั๋นมาลุ่มๆ
แม่
อันนี้ต่อหื้อป้อครูมันว่าไหนพวกนั้นมันจบไหนพวกนั้น
แม่นนะ โม ถ้ามันบ่ลำ ไอ้หมู่ป้อจายมันบ่กิ๋นหรอก มันเลียหรอก แค่ขอเต๊อะ
<laughs>
อ้อ คิงอู้ออกมาว่า มันบ่ดี บ่ดี คิงบ่เลียของเมียคิงนะ เอาตี๋นย่ำขี้ย่ำแน่
อืม เพราะว่า
น่ารำคาญว่ะ
อย่างน้องยุ้ยเนี่ยเปิ้นมองโลกได้ทะลุแล้วก็เปิ้นมองโลกได้กว้างมาก
โอ
มากก้ว่า
ย
อันนี้คือเปิ้นเข้าใจสัจธรรมเข้าใจวิถีชีวิตว่าการละเล่นแต่ละท้องที่มันบ่เหมือนกัน แล้วก็แต่ละเวทีที่เราเล่นเนี่ยไอ้เบิ้ม
อืม
เวทีขี้เหล้า อันนี้ กว่าเราจะเล่นให้ถูกใจคนดูร่วมเวทีเนี่ยนะครับเราต้องแหย่แล้วแหย่แหมนะครับ
โอ้ โห
แหย่ไปทางนี้ชอบก็บ่ชอบ แม้แต่อยากจะแหย่คำลามกจกอกปิดหรือว่าแหย่เรื่องมุกโอ่ยๆฮะๆเนี่ยครับมุกลามกเนี่ยนะครับบางทีเราต้องแหย่ไปก่อนนะครับแหย่แล้วเปิ้นบ่ฮับ คนเล่นเนี่ยถอยแล้วนะครับถอยแล้วเราก็จะไปรายอื่นแล้วนะถ้าแหย่แล้วเปิ้นฮับ โอเคม่วนแหย่ลึกเข้าไปเปิ้นม่วนม่วนลึกเข้าไปม่วนเปิ้นฮับได้เราก็ม่วน บางที่นี่บ่ต้องรอที่จะแหย่หรอกเปิ้นบอกว่าขอเล่นแบบนี้เน้อ
อืม
แม่นก่อบางที่นี่ขอเอาโอยๆเอาฮะๆเน้อเนี่ย มันแล้วแต่คนหน้าเวที
นะเบิร์ดนะ เอาง่ายๆ ไอ้ไปไหน ไอ้ชอบไปกับแม่ครูผ่องศรี
อา
หันแน่แม่ครูผ่องศรีเมืองพานปุ๊บ เขาจะฮื้อซออย่าง
แม่นแม่นพวกสิของอันนั้นเป็นเอกลักษณ์ของมันเลย
<laughs> ถ้าเชฟบะมาแล้วมึงระวัง
อา
เอาแม่แหละ ถ้าแม่ศรีมันบัดแล้วอ่ะ
อา แม่น
มันบัดแล้ว
บางทีเปิ้นเป็นเอกลักษณ์ของเปิ้นเลยว่าเออไอ้นักแสดงคนนี้หรือจ้างซออันนี้คือต้องซอประเภทนี้เอี่ยจ้างเปิ้นมาแล้วคุณได้ฟังแบบนี้แน่
<laughs> อืม
เออเอาธวัชมาเนี่ยได้ฟังแบบนี้แน่เอี่ย
แม่น
ถ้าบ่อยากฟังแบบนี้บ่ต้องเอาธวัชมาต้องเอาแบบนี้มา
แม่น แม่น
แม่นก่อ
ไอ้ยังชอบอันของแม่ครูแอ้นะ แม่ครูศรีออนก็แต่งไว้เหรอ
อา
ไอ้มาแก้ ขุนแผนหุมสร้าง ขุนจ๊างหุมหี วันทองกากี ยุ้มดีเจนล้ำ ขุนแผนหุ่นมดแห้ง
<chuckles>
นอนสะแกงดังแห้ง แต่ว่าขุนจ๊างมันสู้บ่ถอย วันทองน้องเจ้ากากีสองคนแฮงบ่มี ปากั๋นนับมอย น้อยเจ้าปี้น้อย
<laughs>
ปากั๋นนับมอย วันทองคนพา ฮะ <laughs> เอ้า
<laughs>
แม่นก็จะสู่ก็ว่าเครื่องหัวฮะ ก็บ่ตังค์สักบาท ขอเต๊อะ
<laughs>
ตี้คิงมาวิจารณ์น่ะ คิงผิดศีลข้อ 4 ละ มุสา
<chuckles> เออ
มันบ่ตรงกับความคิดกับอันนี้
ใช่
อยากโลกสวยเนาะเอา
ใช่
น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
ผมบอกว่ามัน
นานาจิตตัง นานาจิตตัง
ครับ ปล่อยวาง คือเฮาไปผ่อคลิปคนอื่นก็เหมือนกั๋นนะ
ฮับบ่ได้ก็ผ่าน
บางทีเปิ้นบ่ได้ทำมาหื้อเฮาผ่อบนมือถือหรอกครับ เปิ้นเล่นหน้าเวที เปิ้นเล่นในผับ เปิ้นเล่นลานคอนเสิร์ต ตี้เปิ้นมีความสุขร่วมกั๋น
แม่น
แต่สมัยนี้มันมีโซเชียล มันเป๋นโลกเฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก เปิ้นเอามาหื้อเฮาผ่อ เปิ้นเอามาใส่ในมือถือ เฮาก็กะไหลผ่อ เนี่ย บางมุก บางเรื่องราวเปิ้นเล่นหน้าเวที ขี้เหล้าผ่อม่วนขนาด แต่ไอ้เฮาเนี่ยมาผ่อผ่านหน้าจอมือถือเนี่ย เฮาบ่ได้อยู่ในวงนั้นน่ะ รู้สึกว่า โอ๊ย หยาบคาย โอ๊ย รุนแรง โอ๊ย บ่เข้าท่า มันก็บ่เข้าท่าสิ เพราะว่าเปิ้นเล่นกั๋นหน้าเวทีอะ เนี่ย อันนี้เฮามาผ่อในมือถือเฮา เฮาบ่จะได้เป๋นคนดูต๋อนนั้นน่ะ ตี้เปิ้นจะเล่นหื้อเฮาผ่ออะ มันงอ
ลำตัดสมัยแม่บัวขาว แม่บัวขาวนี่โต้ก่อนตี้อันความนั้นแม่เย็นจิตอะหยังกับอัน แม่อันน่ะ ก่ำลังมาแรงเหมือนกั๋น แต่อ้ายเฮียนหนังสืออยู่ตี้พิษณุโลก งานวัดใหญ่น่ะ เปิ้นก็จะมาเล่นตลอด แม่บัวขาว แม้แต่ทำขวัญนาคเปิ้นยังมีเลย ก๋านปฏิสนธิ นี่อย่างมันต้องปฏิสนธิ ถ้าป้อคิงกับแม่คิงบ่เยียะก๋านตี้จะปฏิสนธิก่อ
แม่น
ฮะ ขอเต๊อะ
ทำขวัญนาค หรือว่าซอปฏิสนธิ เปิ้นก็มีห้ามลำดับลำดาจ๋นขนาดตี้ว่า
แม่น มาจากไหน
ป้อ
จากมวลสาร
กับแม่มาเยียะหยังกั๋น เถิงจะเกิดออกมาเป๋นลูก อยู่ในต๊องในครรภ์เนี่ย ตรงนั้นเปิ้นอาจจะใจ๊แค่กำสวยหรูสวยงาม
แม่นแต่ความเป๋นจริงอะ
แต่ มันก็คือ
คิงลอง
โจทย์กั๋นนะ
เนี่ย
มันก็คือโจทย์กั๋นนั่นแหละ เออ เพราะฉะนั้น อวัยวะในร่างก๋ายเนี่ย เป๋นหู เป๋นต๋า นี่คือสิ่งสมมุติขึ้นตังนั้น
แม่น แม่น
เออ ตี้เปิ้นเอามาฮ้องกั๋น อันนี้คือหูนะ นี่คือต๋านะ นี่คือปากนะ นี่คือนมนะ มันก็
แม่น
นั่นแหละ มันก็คือกำตี้เปิ้นสมมุติมาฮ้องตังนั้น
อินทรีย์ทั้งหก หู ต๋า ดัง ปาก ตี๋น มือ น่ะ อันใดอันนึ่ง มันถ้ามันบ่อันนี้กั๋นนะ กิเลสเกิด
และไอ้เบิ่มลองสังเกตนะ นี่คนเมืองเฮาเหมือนกั๋นนะ จะไปว่า โอ้ แล้วเฮาหยังบ่ดังกับเมือง บ่ดังซอ เฮาหยังบ่ดัง คุณพออีสานนะ เพลงคนจนมีสิทธิ์ไหมคะมีลายไหทำไหมคะปริญญาไม่มีเนี่ยนะไปพอในคอมเมนต์นะครับ
เพลงพ่อกู เนี่ย
คนอีสานเปิ้นบ่มีไผดราม่าด่ากันนะครับ ผมมาหันเลย โอ้ยหยาบโลนโอ้ยลามก โอ้ยจกซกซกกระเป็ด ผมดูแต่ละคอมเมนต์เนี่ยมันมีแต่ม่วนซื่นโฮเซลโอ้ยตลกโปกฮาดี แล้วก็เพิ่งส่งเสริมกันเนอะ เออช่วยกันแชร์ช่วยกันหยังเพราะว่า อันนี้ขนาดเก่าแล้วปี38 39นะ
แม่น
เปิ้นเอามาสนุกสนานกัน เอามาต่อยอด เอามาทำดนตรีใหม่ เอามาแต่งใหม่ เกิดความสนุกคึกคืนจนเราได้รู้ว่าอ๋ออันนี้ลำขอนแก่นแบบนี้กะ มันเป็นแบบนี้เหรออ๋อมัน
แม่น
มีหลายลำเหรออ่ะ
อืม
ท่านคิดกลับดูครับ ลองเป็นซอครับ ลองเป็นไอทวัฒน์ซอดูครับ
อืม
คนจนมีสิทธิ์บ่ครับ
อืม
คนจนบ่สิทธิ์มีครับมาปริญญาบ่มีผมมีก็ขลำนะครับ ลองออกไปดูครับ แล้วจะโดนว่าอย่างไรครับ ไอ้หมู่เดียวกันเนี่ย ไอ้หมู่เขาหนึ่งเนี่ย
เอาอี้ดีกว่า
เอ
แม้แต่ประเดี๋ยวยังหากินกรรมของปี้ไอ้บุญมีถ้าผีไต่บุญมีมีนี่มึงเฮ้ยสู่เขาไม่ได้แดกหรอกกรรมมูเนี่ย
้ย ไอ้ลามกเล็ด เปิงอะจากซอมันบ่ไปทางใดเอาเปิงอะเฮงซอมันบ่ไปทางใด
ก็ย้อนสู่เขาแว่เอี้ยแกมันเลยไปทางใด
มันก็ย้อนอย่างเอี้ย มันถึงบ่ไปทางใด
ฮะขอได้ป่ะแล้วก็เดี๋ยวเข้าใจ
ฮะ
กินกระจายติ้งให้กระจายติ้งอย่างกะ
เปลี่ยนกันใจโอเคปะกันใหม่ครับ
เอาไปกันมา
มาใหม่มาจบผมฟัง